สีแดงแรงฤทธิ์ต้องคันนี้ผ่อนแค่ หกพัน ตลอดสัญญาจ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเตยรถสวยที่รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีจ้ะ วันนี้น้องเตยมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆ บอกเลยว่าคันนี้โอ้โห สีเด่นกว่าใครนะคะ ถูกใจรีบมาจองเลยนะ มาไม่พูดเยอะแล้วนะคะ มาเดี๋ยวน้องเตยพาชมเลยเนาะ วันนี้น้องเตยอยู่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า คันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว E ตัวรองท็อปสวยๆ แบบนี้เลยเนาะ คันนี้นะคะบอกเลยได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวน้องเตยพาชมรีวิวรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าสีแดงสวยงามมากนะคะ บอกเลยว่าเป็น บอกเลยว่าแบบ จอดอยู่ท้ายซอย อยู่หน้าซอยก็มองเห็นจ้ะนะคะ สีเด่น สีแดงแรงฤทธิ์อะรถไม่แดงไม่มีแรงไปทำงานนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นตาฟงตาไฟนะ ใหม่ใส่กิ๊กไม่มีลงไม่มีเหลืองไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเตยพามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะอ่ะ ได้คันนี้ไปก็คือคุ้มมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กนะ ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยแม็กเดิมแม็กแท้จากศูนย์ toyota เลยนะคะ ยางดอกยางแน่นๆแบบนี้อ่ะจุกๆไปเลยอ่ะแต่งสติกเกอร์มาให้เสริมหล่อกับสติกเกอร์ ที อาร์ ดี มา นิดนึง เออ เสริมหล่อมานิดหน่อยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างจ้ะนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเก๋ๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยเนาะ นี่สีรถสวยมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเดิมๆมาเลยนะ นี่เจ้าของเดิมก็คือดูแลดีมากรักรถมากนะคะ ก็เอามาตีเทิร์นไปนั่นเองเนาะอ่ะนี่ตาฟงตาไฟ ใหม่ใส่กลิกแบบนี้เลยนะ ในส่วนของด้านล่างก็มาพร้อมกับไฟทับทิมหนึ่งคู่จ้ะ นี่ดีไซน์ลงตัวมากกับ Toyota Vios เป็นอีกหนึ่งทางเลือกรถราคาเบาๆนะ คันนี้บอกเลยว่าออกใหม่ป้ายแดงอยู่ หกเจ็ด แสนนะ วันนี้ไม่ขายจ้ะ วันนี้น้องเตยขายแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นมา เดี๋ยวน้องเตยพามาชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะ นี่นะคะ รีวิวให้เห็นไปเลยจ้ะสภาพดีเยี่ยมมาก ตัวนี้บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะจ๊ะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะจ๊ะ ขับง่าย เดินทางไกลยิ่งสะดวกสบายไม่มีเมื่อยเลยนะ เกียร์ออโต้ขับง่ายสะดวกสบายมาก นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านั่งสบายๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ นี่ในส่วนของตอนสองมา เดี๋ยวน้องเตยเข้ามาให้ดูเลยอะ จะเล็กไปไหมอะไรอย่างนี้ เออ ไม่มีนะจ๊ะ นั่งสบายมากตัวเล็กๆแบบน้องเตยนั่งไปเลยจ้ะสี่ท่านนี่นั่งสบายกว้างนะคะ เหมาะมากสำหรับแบบครอบครัวเล็กๆเนาะหารถเก๋งนะคะ ราคาเบาๆผ่อนเบาๆ ต้องคันนี้เลย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบห้า สีแดงคันนี้เลยนะคะ ถูกใจรีบมาจองเลยนะ วันนี้น้องเตยให้ผ่อนแค่ หกพัน ตลอดสัญญาเลยนะคะ นี่ปะเดี๋ยวน้องเตยพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะจ๊ะ ดูแต่ภายนอก เออ รถย้อมมงย้อมแมวมาหรือเปล่า รถชนหนักมาหรือเปล่า จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อะล่าสุดหาบ่พอแล้วดิ อยู่ไสล่ะ อ่ะ นี่นะคะ ชึบ บอกเลยคันนี้เพิ่งมาจอด เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะจ๊ะ นี่ ฝากระโปรงเดิมๆ สีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะ สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความลงกันความร้อน เดิมๆจ้ะนะ เราจะเน้นรถสภาพดีเยี่ยมคัดมาแล้วนะ นี่ ให้ดูใกล้ๆไปเลยนะคะซอกเม็ดองเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะ เครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ เนาะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เบาๆเก่งกลางนะคะ แบตตัวนี้เป็นแบตใหม่พร้อมใช้งานนะ ของเหลวต่างๆ เปลี่ยนถ่ายให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่า ออกรถไปจะได้ทรงได้ซ่อมไม่มีตัวนี้นะคะ confirm เลยรถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนจ้ะอ่าสภาพดีขนาดนี้ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้า เดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะคะอ่ะวันนี้เนาะน้องเตยก็ฝากไว้ด้วยกับคันนี้เลยนะคะ ใครสนใจเนาะติดต่อน้องเตยมาได้นะจ๊ะ ใครสนใจคันนี้อะมาจากคลิปเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้เลยวันนี้เนาะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่นะคะสามแสนนะคันนี้น้องเตยเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะโปรจองวันนี้ใครมาจากคันนี้เอาไปเลยจองแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท จองหลักพันไม่เอาให้จองแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆเลยโทรหาน้องเตยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง ห้า ห้า จ้า